สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยิหวานักแสดงกรงกรรมนอนใส่เฝือกตลอดเวลา หลังกระดูกสันหลังร้าว ประสบอุบัติเหตุขณะเล่นสกี ระหว่างไปท่องเที่ยวที่ประเทศอิตาลีค่ะ เมื่อ 3 สัปดาห์ที่แล้วสำหรับยิหวา ปรียากานต์ ใจกันทะ นางเอกหน้าคมจากช่อง 3 หรือจันตาจากละครเรื่องกรงกรรม ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ โดยอุบัติเหตุในครั้งนั้น ส่งผลให้เจ้าตัวกระดูกสันหลังร้าว ต้องพักฟื้น 2 เดือน ล่าสุดนี้ผู้จัดการส่วนตัวของยิหวาได้ออกมาโพสต์คลิป พร้อมอัปเดตอาการนางเอกคนดังว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ให้แฟนๆ ได้รับรู้ ซึ่งเธอเขียนข้อความเอาไว้ว่า ผ่านมา 3 อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ อัปเดตอาการยิหวานะคะ อาการปวดหลังปวดกระดูกดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ แต่น้องยังคงต้องใส่เฝือกดามเอาไว้อยู่ตลอดค่ะ คุณหมอให้พักผ่อน 2 เดือนเป็นอย่างต่ำค่ะ แต่อาทิตย์หน้าน้องจะกลับไปเริ่มถ่ายละครแล้วนะคะ ต้องขอโทษทางช่อง 3 และทุกท่านทุกฝ่ายของกองละครอย่างสูง ที่ต้องรอน้องนะคะ น้องอยากจะรีบกลับไปถ่ายละครภายในอาทิตย์หน้านี้แล้วค่ะ ฝากติดตามผลงานละครเรื่องกรงกรรม ช่อง 3 HD 33 ทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:20 น.และฝากเป็นกำลังใจให้น้องยิหวาด้วยนะคะ และในคลิปดังกล่าวยิหวายังต้องนอนนิ่งๆ และใส่เฝือกอยู่ตลอดเวลา แต่สภาพจิตใจของเธอนั้นดีมากๆค่ะ เพราะมีกำลังใจส่งให้เธออย่างล้นหลาม แม้เธอจะไม่สามารถตอบข้อความได้หมด แต่ก็ฝากขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้เธอเสมอมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ